สวัสดีค่ะ
ฟีบี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีทุก ๆ คนค่ะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีเนาะพี่น้องเนาะเราเดี๋ยวจะไปส่งเด็กสองคนนี้ไปงานวันเกิดเพื่อนเขาแล้วทรายก็จะออกข้างนอกกับพ่อไม้ค่ะ งานวันเกิดก็คือไม่ได้เป็นปาร์ตี้แบบสวยงาม คือเขาเป็นวันเกิดเขาไปจัดข้างนอกตรงสถานที่เขาจองไว้จะเป็นที่ให้เด็กเล่น เป็นเต้นทรัมโพลีนแบบใหญ่ๆนะพี่น้องแล้วก็กินข้าวมันจะเป็นอยู่ที่เมืองยอร์กก็เลยจะต้องแต่งตัวแบบที่จะต้องเล่นแบบทะมัดทะแมงพี่น้อง <laughs> บ่แม่นสวยงามเนาะนั่นแหละไปน้องเมลี่กับฟีบี้ไปงานวันเกิดวันนี้ โอเคเมลี่ ready พร้อมหรือยังคะ
Yeah.
เย้ ไปบ้านนี้พี่น้องจ๋าสองเฒ่าเนาะสองตายายจะไปหากินข้าวแล้วจ้ะหลังจากลูกส่งลูกไปงานวันเกิดเนาะพี่น้อง ขับรถมาลีด จากบ้านทรายมาลีดก็ประมาณ 25 นาทีได้ถ้ารถไม่ติดเนาะพี่น้อง มาดูบรรยากาศว่าจะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เข้าฤดูใบไม้ร่วง เป็นหนาวหนาวๆเนาะค่ะ อุณหภูมิอยู่ประมาณ 14 15 16 องศาโดยประมาณเซลเซียสเนาะจ้ะพี่น้องจ้าดีใจไหมไมเคิล
Hi folks. Today we're going to Leeds because Si is treating me to a meal, lunch, which is very unusual.
<laughs> Good <laughs> New show <laughs> ก็คือแบบว่าทำประจำอะนะ ถึงร้านแล้วค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ คนจะเยอะมากๆเนาะจ้ะทรายชอบร้านนี้ เพราะว่าเป็นร้านที่กินแบบเหมือนอาหารตามสั่งง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้อง dress up หมายถึงว่าไม่ต้องแต่งตัวเลิศหรูนะจ้ะพี่น้องคะนี่มาดูกันพวกน้ำดื่มเนาะค่ะเป็นชาเย็นชาเขียวมีเหมือนบ้านเราเนาะค่ะตามนั้นแหละราคา ตามที่ทรายเขียนให้ดูเนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเหมือนออเดิร์ฟเนาะค่ะเพราะไมค์เขาชอบกินไก่สเต๊ะจ้ะก็หนึ่งจานประมาณสามไม้เนาะค่ะแล้วทรายก็จะกินเป็นคอหมูย่างทรายชอบกินคอหมูย่างแต่แบบอร่อยค่ะร้านนี้เนาะพี่น้องจ๋านี่คือ starter เนาะค่ะพี่น้องหรือว่าออเดิร์ฟจ้ะสั่งมาก็จะมาไล่เลี่ยกันจ้ะของหมายถึงว่าอาหารเนาะพี่น้องไมค์เขาก็ชอบร้านนี้เพราะว่าสบายสบายเหมือนที่ทรายพูดสู่ฟังนั่นแหละจ้ะน้ำเนาะค่ะทรายก็สั่งชาเขียวกับชาตัวที่เห็นนั่นแหละจ้ะให้ไม้ลงว่าเขาจะเอาชาอะไร เพราะว่าไม้เพิ่นบอกว่าให้ทรายสั่งเลยน้ำทรายว่าเอาน้ำเหมือนที่เธอเคยดื่มอะนะจ้ะหมายถึงน้ำชาทรายก็เลยสั่งมาสองอย่าง ไม้เขาก็เลยเลือกเป็นชาตัวนั้นสีแดงๆนะจ้ะชานมหรือชาอะไรเขาเรียกเนาะพี่น้องจ้า ไก่สะเต๊ะของพ่อไม้สามไม้ แล้วก็คอหมูย่างของทรายเนาะจ้ะ อร่อยพี่น้องสำหรับทรายคอหมูย่างนี่อร่อยมากๆเลยมันขอให้มันไม่หยาบเนาะจ้ะมันก็มีติดมันแล้วก็เป็นน้ำจิ้มแจ่วที่ออกเปรี้ยวหวานนิดหน่อยไม่เผ็ดมากนะจ๊ะพี่น้องสำหรับไม้เขาก็ชอบของเขาอยู่แล้วค่ะ คือไก่สะเต๊ะนั่นแหละจ้ะสำหรับทรายก็อาหารที่ร้านนี้ชอบทุกอย่างนั่นแหละจ้ะหมายถึงว่าเพราะว่ามันเป็นของไทยๆเราเนาะทรายก็เลยให้ไม้ชิม ไก่เออไม่ใช่ค่ะ <laughs> หมูคอหมูย่างทรายเขาก็ชิมเนาะค่ะ แต่ว่าไม้เขาคือเขาสั่งอะไรเขาก็จะกินอันนั้น เพราะว่าไม่อยากให้มันเหลือนะจ้ะพี่น้องเธอสั่งอันนั้นเธอก็กินอันนี้ ส่วนใหญ่คนอังกฤษจะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องว่าสั่งใครสั่งมัน หมายถึงไปกินข้าวด้วยกันหลายๆ คนในโต๊ะหนึ่งสี่ห้าคนนี่ก็ต้องสั่งจานใครจานมันเขาจะไม่มีการแบบว่าสั่งหลายๆ อย่างมารวมกันแล้วกินด้วยกันอย่างนี้เนาะจ้ะเขาจะทำไม่เป็นส่วนใหญ่เลย ฝรั่งจะสั่งใครสั่งมันเป็นคนละชุดเลยเนาะจ้ะเนาะถึงเป็นอาหารฝรั่งหรืออาหารอะไรก็ช่างเขาก็สั่งของเขาหนึ่งชุดต่อหนึ่งคนเลยจ้ะจะไม่มีมารวมกันแล้วกินด้วยกันเนาะนั่นคือเป็นแบบว่าถ้าเป็นดั้งเดิม original คนอังกฤษจริงๆ จะเป็นแบบนั้นเนาะพี่น้องคะแต่ว่าของทรายนี่ก็แล้วแต่จ้ะสามีได้หมด เพราะว่าถ้าทรายแบบไหนเพื่อนก็แบบนั้นละจ้ะเนาะชาเขียวได้รสชาติแบบไทยเรามากพี่น้องนี่แหละคือทรายชอบชอบมากๆเนาะหมายถึงว่าร้านนี้ เพราะว่าเป็นร้านเหมือนร้านอาหารตามสั่งเหมือนที่ทรายว่าละไม่ต้องจองยากค่ะ ถ้าเป็นร้านอาหารไทยที่เราไปกินที่จะต้องแต่งตัวดูดีหน่อย แล้วก็ต้องจองโต๊ะล่วงหน้าเนี่ยมันแบบขี้เกียจจองขี้เกียจไป อันนี้คือร้านนี้มาเที่ยวไหนก็มีเก้าอี้มีโต๊ะให้นั่งตลอดอ่ะละจ้ะอาจจะรอหน่อยบางครั้งเนาะถ้าคนเยอะอาจจะรอไม่นานหรอกจ้ะหนึ่งไม่ใช่หนึ่งประมาณไม่เกิน10 นาทีถ้ารอเนาะแต่ทรายไม่เคยได้รอเลย นี่อาหารจานหลักมาแล้วค่ะ เพราะไหมเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไง จะเอาข้าวใส่ในถ้วย หรือว่าเอาอะไรอย่างนี้เขาตักกินด้วยกันไม่ได้เขาจะต้องรวมกัน mix แบบนั้นเนาะสำหรับพ่อไม้ก็จะสั่งเป็นอะไรเขาเรียกว่ามัสมั่นค่ะ ร้านนี้มีเฉพาะหมูไก่เนาะไมเคิลก็สั่งมัสมั่นไก่ ปกติแล้วไมเคิลเขาจะชอบกินมัสมั่นเนื้อแกะจ้ะแต่ร้านนี้เพิ่นไม่มีเนาะพี่น้องก็จะมีมัสมั่นหมูมัสมั่นไก่แล้วก็มัสมั่นพวกต่างๆ ทะเลอะไรอย่างนี้จ้ะวันนี้ทรายเปลี่ยนเมนูนะคะ ทุกคนค่ะก็เป็นเมนูเส้นเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะปกติแล้วที่ทรายมากับจอยนี่ทรายชอบทานเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอย่างนี้จ้ะจอยก็จะชอบเป็นก๋วยจั๊บเนาะวันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นซุกี้ค่ะซุกี้ทะเลนะคะ ทุกคนค่ะทรายชอบปรุง ถึงมันนัวมาแล้วทรายไม่ใส่อะไรมากมายขอให้มีน้ำตาลกับน้ำส้มค่ะ เพราะว่าทรายชอบกินเปรี้ยวหวานนิดนึงค่ะ พี่น้องคะเนี่ยแหละอร่อยมากๆ แต่ตอนนี้ร้อนอยู่ <laughs> กินไม่ได้ มีหอยด้วยนะพี่น้องหอยตัวเบ้อเริ่มเทิ่มแล้วก็กุ้งตัวใหญ่นี่คือสมกับราคาอยู่เนาะค่ะสมกับราคาเขาอยู่เนาะชามละประมาณเท่าไหร่เหรอทรายจำไม่ได้ โดยประมาณ อาหารพ่อไม้ กับสุกี้ทรายก็เฉลี่ยอยู่ที่จานละชามละประมาณ 600 บาทเนาะเฉลี่ยนะคะ อาจจะถูกกว่านี้ 10 บาท 20 บาทเนาะแต่เฉลี่ยประมาณโดยประมาณคิดแบบง่ายๆเนาะพี่น้องจ๋ายิ่งจะเป็นพวกที่เป็นทะเลนี่ก็จะแพงกว่าปกตินิดหน่อยเนาะค่ะ600 ประมาณ 600 ถ้าเป็นอะไรที่ไม่ใช่ทะเลอาจจะถูกกว่านี้ก็ไม่ถูกมากก็ประมาณ 550 560 อะไรประมาณนี้จ้ะเนาะโดยประมาณอร่อยสุดๆเลยค่ะพี่น้องคะกินเกลี้ยงกันนี่เห็นไหมบิลนะคะสองคนทาน 2,400 บาทก็จะมีน้ำสองแก้วแล้วก็ออเดิร์ฟสองอย่างแล้วก็อาหารสองอย่าง แล้วเขาก็จะรวมเป็นค่า service ไปอีกประมาณ 200 กว่าบาทเนาะค่ะก็ซึ่งเราเหมือนทิปมันละจ้ะเราก็ไม่ต้องให้ทิปเงินสดพี่น้องนั่นแหละร้านแซ่บเห็นไหมเขาเจ้ามีหลายสาขามากๆพี่น้องจ๋าอร่อยสำหรับทรายนะคะ แต่ว่าส้มตำทรายเคยทานแล้วไม่อร่อยตำเองอร่อยกว่า <laughs> เนาะเสร็จภารกิจหมายถึงว่าทานข้าวแล้วทรายเลี้ยงพ่อไม้นี่พ่อไม้ดีใจหมายถึงเพื่อนก็พูดหยอกเฉยๆละจ้ะว่า ดีใจที่ทรายเลี้ยงแต่ปกติแล้ว ก็คือเหมือนครอบครัวเดียวกันนั่นแหละเนาะทรายแต่พูดเล่นๆเฉยๆว่า ทรายได้เงินเดือนแบบว่าที่เป็นเงินเดือนจริง ๆ ครั้งแรกเลยที่ทรายไปทำงานนี่สินะจ๊ะแต่ก่อนทำงานดูแลคุณลุงก็มีปีเงินเดือนอยู่แต่ว่าเขาจะให้เป็นใส่ซอง เป็นอาทิตย์ละนะจ๊ะเนาะมันไม่เหมือนเป็นเงินเดือนเป๊ะๆเหมือนตัวนี้ตัวนี้ก็จะจ่ายเป็นรายเดือนนะจ๊ะก็จะพาทุกคนเดินเดินดูที่เมืองลีดจ้ะสามีเขาชอบดูนาฬิกาพี่น้องค่ะยี่ห้อนั้นแล้วก็ยี่ห้อนี้จ้ะเนาะซึ่งเพิ่นไม่ไมเคิลนี่เป็นคนที่ไม่ชอบซื้ออะไรเนาะเสื้อผ้าไม่ชอบแต่งตัวไม่ชอบซื้ออะไร ยกเว้นนาฬิกาค่ะ ที่เป็นเครื่องที่เขาชอบพี่น้องคะเนาะนั่นแหละเมืองลีดก็เหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้องสวยงามจ้ะ <laughs> ใส่ก็ชอบให้สามีถ่ายให้หน่อยสามีก็บอกโอ้นี่แหละได้แค่นี้พี่น้องถ่าย
Yeah.
ประมาณนี้แหละจ้ะ <laughs> เนาะฝีมือการถ่าย บอกให้ถ่ายรูปก็ไม่ค่อยอยากถ่ายหรอกจ้ะผู้ชาย ถ่ายสักประมาณ
Michael, turn around.
เออแบบว่าถ้าเราเนาะถ้าเป็นตัวเรานี่ถ่ายสักเป็น506โอ้เป็นห้าหกรูปอย่างนี้เลือกสักหนึ่งรูปนี่หรือไม่ก็20-30รูปเนาะแต่สามีใส่เขาจะกดแค่ครั้งหนึ่งหรือสองครั้งเขาก็จะบอกพ่อพอแล้วพี่น้องเป็นอย่างนั้นจ้ะพ่อน้องมิลีไม่ค่อยจะถ่ายเท่าไหร่
Smiling.
แค่เวลาถ้าไปเที่ยวกับทรายก็จะถ่ายไว้เป็นความทรงจำเก็บไว้รูปสองรูปอย่างนี้นะจ๊ะเนาะ นี่แหละพาทุกคนเดินดูแต่ละที่ในอังกฤษเนาะค่ะก็จะมีความแตกต่างกันที่ทรายเดิน ตะกี้นี่ก็จะเป็นห้างแบบหรูหราจอห์นหลุยเนาะค่ะอยู่ข้างๆกันกับตลาดนี่ตรงนี้คือตลาดนะคะ
You want to go toilet?
ตลาดในก็จะเป็นอีก แบบหนึ่งเป็นบ่พี่น้องคะแล้วแต่เราจะเลือกเดิน
Where we going? You know where we going?
แล้วแต่เราชอบแบบไหนเนาะพ่อไมค์เข้าไปในจอห์นหลุยนะเพราะว่าเขาไปดูนาฬิกาค่ะพี่น้องคะนาฬิกาที่เป็นแบบว่าที่เพิ่นอยากได้
No. Boot. No.
ของ Rolex แต่ว่าก็คงไม่ได้ซื้อหรอกตอนนี้ก็คืออย่างอื่น
You want some?
จำเป็นมากกว่าอยู่
Go look then.
ดูไว้เฉยๆเนาะค่ะเพราะมันเรือนละแพงขนาดมือสองก็เป็น500,000 600,000แล้วค่ะเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ แต่เดี๋ยวถ้ามีแบบว่าพอเพียงเราก็ถึงจะเก็บไว้ซื้อจังซี้นะเพราะว่าคืออันเก่าก็มีอยู่จังซี้นะจ้ะนั่นล่ะอันนี้คือตลาดเนาะค่ะพี่น้องเหมือนที่ทรายพาทุกคนมาเดินนั่นล่ะวันนี้วันเสาร์คนเยอะมากๆเลย ตลาดเมืองลีดส์แล้วก็ไปห้าง แล้วก็ เดินดูของนู่นนี่นั่นตามประสาสองเฒ่าจ้ะพี่น้องวันนี้มาสองคนนะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้ก็เป็นวันจ่ายเนาะพี่น้องคะหมายถึงว่าจับจ่ายใช้สอยสามีก็พาไปซื้อครีมจ้ะทรายก็จะซื้อเฉพาะครีมทั่วๆไปค่ะครีมบำรุงครีม กันแดดแค่นั้นแหละจ้ะ ฮัลโหลพี่น้องจ๋า ออกมาแล้วจ้ะวันนี้ฝนตก ฝนตกเนาะไหมคะวันนี้ ฝนตก <laughs> You have a nice time, darling.
Lovely, thank you.
Good, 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 good.
Delicious.
อร่อยมากไหมเขาว่า วันนี้ก็เป็นวันที่ดีอีกวันค่ะ ฝนตกก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเลือกวันไม่ได้ แล้วก็กำหนดอากาศไม่ได้พี่น้อง Good for you เด้อ today. <laughs> ไม่ก็เพิ่นดีใจหลายว่าใส่เพิ่นเซลใส่นะคะว่าใส่ จ่ายเงินเพิ่นว่า แบบว่า <laughs> เพิ่นว่าใส่ไม่ค่อยจ่ายมีแต่เอาบัตรเลยเพิ่นจ่ายนะ วันนี้ใส่จ่ายเพิ่นว่าโอ้ใส่จ่ายเงิน spend your money เพิ่นว่านะ
Niraman got her hands out of her pocket.
<laughs> เนาะพี่น้อง นั่นล่ะทรายพาไปซื้อไอ้ ร้าน ไป Boots นะจ้ะ Boots ไปซื้อครีม ครีมของ Eucerin จ้ะทรายก็ใช้สลับกันไปกันมาเนาะช่วงนี้จะ กลับมาใช้ Eucerin อีกทีเนาะค่ะ Eucerin ที่เป็นแบบว่าป้องกัน ตกกระป้องกันไอ้สีดำๆจุดด่างดำอ่ะนะ anti pigment เพิ่นน่ะดีนะคะที่ซื้อใน Boots มันจะเป็น3ซื้อ3จ่าย2อ่ะนะพี่น้องก็จะประหยัดไปตั้ง หลายปอนด์เลย30ปอนด์เชียวละประหยัดพี่น้องนั่นแหละ ได้หนึ่งชุดแล้วก็เอาที่เป่าผมธรรมดาธรรมดาอีกตัวหนึ่งเพราะว่าอันเก่าของทรายนั้นใช้เป็น10ปีแล้วมันเริ่มจะพังแล้ว ไม่มีอะไรมากมายเราก็เก็บมาฝากบรรยากาศในเมืองตะกี้นี่ คนเยอะมากๆเลยเนาะขนาดฝนตก แล้วก็ร้านอาหารคนก็เยอะเยอะไม่ได้ถ่ายสาดไปทั่วเพราะคนเยอะมากใส่แต่ให้อะไรที่ใส่กินให้ดูนะพี่น้องจ้าโอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอทรายด้วยนะคะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย.